สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกสาเหตุที่ ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ช่วงสองสามวันนี้แทบไม่ได้ลงคลิปเลย ทุกคนสังเกตไหม คือช่วงเนี้ย ผมเป็นไข้ ใช่ ผมเป็นไข้ อาการหนัก ตั้งแต่วันที่เอตั้งแต่วันศุกร์ยันตอนนี้ก็ยังไม่หาย ซึ่งอาการมันเริ่มดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่หายดี สาเหตุมันจะประมาณนี้แหละครับ ส่วนที่ผมเป็นไข้ผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับ อืม เหมือนเหมือนว่าผมอาการมันจะเบาๆลงเลยเกือบ เกือบเรื่อยๆ มันจะหนักแล้วมันก็หนักเบาลงหนักเบาลงเรื่อยๆอย่างประมาณนี้แหละครับ เราก็สำหรับใครที่อยาก อยาก อยาก เอ่อผมคิดอะไรไม่ออกช่วง ก็สำหรับคลิปนี้มันจะมีประมาณนี้แหละครับ